เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว
เอากินมาในขี่มันน่ะ
ปาด ดิ้นบักใหญ่เลยเป็นตาโตใหญ่เด้อเมื่อกี้เนี่ย
มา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 
ใจเย็นใจเย็นอุ้ยโตบักใหญ่เลยอ่ะ
ว่าใจเย็นไว้หลุด
โอ้ใหญ่อยู่ มาลุงชายบัดเนี่ย
มากินขี่มันบาดเนี่ย
เจะมากินขี่ปลาเลยบัดเนี่ยนี่พี่น้องตัวแรกแหกหมานเฮ้ย ครับ
ลุงชายได้กินขี้มาแล้ววันนี้
กินขี่แท้ละเจ้า
เออ
ชั่วปาดเว้ยชั่วปาดเว้ย
เอาใส่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เฮามาตกปลานะครับ
ตกปลาปลาอีหยัง
ปลาข้าวครับ
ปลาขี้เดือด ปลาข้าว
ฮะ
ปลาข้าว
ปลาข้าว
ปลาข้าวปลาข้าวมันเป็นยังไง
มันบ่ได้ดอกปลาข้าวเบิ่งจากสภาพเจ้าข่อยว่าปลาซิวก็คักเลย
ที่คล้ายๆปลาตองไหม
ปลาข้าวพอจะได้อยู่
มื้อนี้เขากลับมา ที่ไหนนะ
คลองทุ่งน้ำ
อยู่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ
แมน อยู่ตรงข้ามกับเชอรี่
เชอรี่
ฮะเชอรี่เชอรี่เหรอ
เชอรี่
เชอรี่มาเก็บหอย
เจ้าอยากกินเชอรี่บ่
เชอรี่มาเก็บหอยเลยนี่
เออ
เราจะมาตกปลาหลังจากเขาบ่ได้ถ่ายคลิป
นะครับ
ชาวรถ
ตกปลามาโดนแล้ว
แมน
ชาวรถ กันมาหาปลากับของเชอรี่
ไปเบิ่งว่าผู้ใดสิได้ปลาอย่างแน่ นะครับ
ว่า
โอเคครับปะเอาไปลุยกันเลย
ไปลุยกันเลยครับ
มันมาพักอยู่ ว่า
เบิ้งครับบาดนี้กำลังตอนนี้กำลังปั้น
ปั้นหำตาดเดี๋ยวปั้นนี่หยัง
ปั้นเงี้ย
คนหยังล่ามกคัก เอาจะเตยหูกันไปเด้อ
เอาเลยบ่
เอาเลย
เอาหูไปข้างนึงเอากอไปน้ำนี่
เอาหูไปใกล้
ใส่ลูกชายเนื้อใส่ป่า
โอ้ยมันได้ปลาขึ้นมา
ไม่ใช่แนวใส่ปลาเฮา
ปลา ได้ขึ้นมา
พุ่นน่ะแนวใส่ปลาเฮากว่าเจ้าเบิ่งแนวใส่ปลา
มันต้องเอาไม้ อันนี้ยังอีกอันนึงนี่
แนวใส่ปลามีอยู่แต่ปลาให้ได้
เนาะ
มัน
ปลาขึ้นมาก่อน
มาแล้วมันถึงเท่าแล้ว
ถุงสำนีมันสิพ่อบ่ สิพ่อใส่ปลาบ่
มันเข้าอีดีนะเอาหนีบ่
เว้ยบ่แล้วปลาสลามข่อย
คือกันเด้
นั่นแหละ
เอา
เอาเด้อ
ไป
นั่นแหละ มาลุงชายไปตีเบิ้ง
โอ้
<laughs> ตอนให้ลุงชายยกแก้วคืออยู่
เอานี่หอยไว้นี่
ดังไฟ ดังไฟไปถ่าเลยกันซะตี
เนี่ย
ดังไฟไปถ่าเลย
มกปลาซิวบ่
ดังไฟไปถ่า
เออนั่นแหละ
เอามกปลาซิวบ่
เอามันคือใกล้กัน
มันจะใกล้กันบ้าป่ะ
เดี๋ยวมันอยู่นี่หรอก
เอา
ได้เห็นบ่นวลกันเงินวัน
อหย่าง
มันคนละแบบกัน
แม่นแล้วมันย้อนสอนจังซี่เนาะมันบ่เป็นตาย้อนเด้
อันนี้เอาเกิดมันมา
เอาคืนรวด โดนแล้ว
อย่าซูมใกล้หลาย
บ่ได้เด้ได้กินตีนไดโนเสาร์เด้
โอ้ยยังนี่
อันนี้บ่แม่นไดโนเสาร์อุกกาบาต
เอ้ย
นี่ เจ้าเอาท่านท่าไหนยังนี่
โอ้
ได้ปะ
ย ตัวใหญ่เลยนี่มันสู่แห้งปันโอ้
เห็นนี้ก้อนโคโลอยู่หั่น
ไอ้บ้า
อันนี้บ่ใส่ตะไคร่รถเนี่ย
ตะไคร้เหมือดตะไคร้เขาเหมือด
แต่ใครมีอันเดียว
บ่ได้เสือตะไคร้มาก
นี่ดิตะไคร่อยู่เกินปากแล้วนี่ แต่ยิงแขวให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก็ดู ยิงแขวพี่น้องเพิ่นเบิ่งก็ดูยิงสิยิงสิ
ยิงแขว ยิงแขว
หันหน้าไปพุ่นน่ะยิงแขวใส่กล้อง
พี่ ทั้งนี้
แล้วมึงจะไปปั้นเฮ็ดหนังมันบ่มีความหวังหยัง
มานี่ ยิงแขวมานี่
ข่อยบอกให้ยิงแขวใส่กล้องยิงสิ
เลย ฮะ
ยิงแขวไหม
ยิงแขวยิงสิ
ยิงด้วย
บ่ถ้าอยากถามมันว่ามันไปปั้นเฮ็ดหยังมันบ่มีความหวังหยังแล้ว
เอาเขาก็มักปั้น
เขาสิเอาลงอีก ข่อยบอกให้
มันเอาลงมันก็บ่ติดอยู่แล้วโอ้ย
เดี๋ยว เอาตอนข่อยบอกก่อนนี่ข่อยบอกให้ยิงแขวน่ะยิงแขวใส่กล้องกันดู
หนึ่ง
ยิงจังสิ
สอง
ยิงบ่ได้ให้พับ
ยิงมันทับนะ
ยิงแขวยิงสิ
ยิง เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
เอาให้เห็นแขวหน่อยไหมเนาะ
เฮ้ยเขียว
เออ
อีกสี่
บ่ได้มา
อีกสี่
บ่ได้มาแก้วขาวจั่วเลย
เพื่อนนะแขวมาบ่
เดี๋ยว
เกี่ยวมา
กูถามเนี่ยมึงจะไปตีไปเพื่อ
เอาบัดเนี่ยเอาบัดนี่ เอาขึ้นละเด้อบัดที่นี่ลุงชาย
หนึ่ง
เจ้าว่าทันมันได้เจ้าสิกินฉี่แม่นบ่
ห้อยขี่เลยนะ
มันได้อีหลีตีมันบ่แม่นติดง่ายๆปานนั้นเด้
ลุกกินเบิ้ง
เบิ่งเด้อรอรุ่นพี่น้องรอรุ่น สิได้บ่ใส่ล่ะ
มือพูออกมาเลยจะพูด
รอรุ่นรอรุ่น ระทึกเป็นหน้าที่ลีที่ระทึกใจเจ้าจะไปค้ำหันมันสิล่ม
เป็นจังไหน
เป็นจังไดเงียบกิ๊บ
โอ้ย
ใส่ขึ้นมาได้
เอ้า มันได้หอยตัวนี่
ได้เด้ แต่ว่าได้
โอ้ยตาย
มันบ่ติดง่ายๆดอก
เอาหอยจูบยังคือมาติดอันคือมาติดเบ็ด
เอามันไหนอีหยังวะ
เอามันคือตอดแล้วเมื่อกี้น่ะ
จักมา
แสดงว่าตัวมันน้อยกว่าตะไคร่ด้วยนี่
เมื่อมันบ่ ง่ายๆเด้อ
อย่างก่อนยังก่อนตะไคร้
มันต้อง แต่บ่กล้าใส่
เอาขึ้นหลายรอบแล้วบ่ติดจักเถื่อ
แต่บ่ มันใส่แบบว่า
บนบานศาลกล่าวแล้วบัดที่นี่
เอาปั๊มมาใส่แบบว่า
มันตกบ่ได้มันยกมือไหว้
กินในเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยบ่ทันลิ้นอยู่
นี่แล้ว อย่าเหยียบด้วยขนมอ่ะ
ดังจ้อมปานตดไปใช่
โอ้เนาะ
รอเบิ่งว่ารอบนี้สิได้บ่
โอ้ คันมันได้ใส่สิบ่ขี่สามมือเลย
บ่
สามมือเลยบ่ขี่ อีหลี คันมันได้วะ มันสูงโพด
โอ้ ได้แต่บักหอย บักหอยบ้าอิหยังติดอันติดเบ็ด
อ๋อ ตกจากใครเนาะ
เป็นไง
บ่ธรรมชาติไปบ่ได้จักโตไปนั่งหาวกระปอมหาวนั่งละนอนหลับ
คิด เดี๋ยวคิดว่ามื้อนี้เฮามาคิดว่ามีความสำเร็จบ่นี่
มีอันนี้มี
มานี่มีแน่นอนไม่แน่นอน
บ่อธรรมชาติบ่อธรรมชาติเขาบ่ได้ป่านะครับ
มันใจอีหลีนะ
เขาก็เลยต้องมาบ่
อันนี้บ่เลี้ยงเขาเจ้า
อเลี้ยงนะเจ้านี่ล่ะบ่อ
บ่เลี้ยงจังไดก็มีเอา
แม่นจังได๋ก็ได้
เจ้าได้กินขี้ปลาคักๆแล้วมื้อนี้สันได้มื้อนี้
ถ้าเกิดบ่ได้
ทำบ่ได้เจ้าให้เฮ็ดหยังเอ้า ทันได้เจ้าสิให้เฮ็ดหยัง
บ่ คันได้สายสิเลี้ยงเจ้าเลยล่ะ
เลี้ยงหยัง
เลี้ยงหยัง
เลี้ยงเบี้ยเลี้ยงเรายังก็เลี้ยง
อุ้ยอย่าว่าต่อแต่70 บาทมื้อคืนกันยากอยู่
แต่คันบ่ได้มื้อนี้พวกเจ้าต้องเลี้ยงใจเลย
ข่อยเลี้ยงเราเจ้าลังหนึ่งทันข่อยบ่ได้ถ้าบ่ได้ปลามื้อนี้ข่อยเลี้ยงเราเจ้าลังหนึ่ง
จัดไปครับผม
ทันพวกข่อยได้เจ้าต้องเลี้ยงบิเลี้ยงเราขึ้นลังหนึ่งเนี่ย
เออ
เรือเบิ่งแล้วมัน
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งข่อยดึงขึ้นให้เบิ่ง
เดี๋ยวบ่เป็นตาได้อีหลีเลย
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งได้แน่นอน
เออ เบิ่งโอเคครับเดี๋ยวเบิ่งวิธีการอยู่บ่อเลยนะครับ
มันสิเก่งปานไหน
อยู่ไอ้หม่องธรรมชาติเขาบ่ได้แล้วต้องมาต่อที่บ่อ
เดี๋ยวนี้มันสิได้จังได
อ่ะ
นะครับ
ต่อกันเลย
ต่อเลยครับมา
เดี๋ยวลงน้ำ
เอา
ปล่อยให้แล้วเรียบร้อยแล้วปุ๊บอ่ะ
อ๋อ
ขั้นแรก
มาเฮาจัดการเอง
ขั้นแรกเฮา ขั้นแรกแหกหมานเอากระโดด
ได้อีหลีจิบ่
กดบังนี่ว่าเยี่ยม
ไป
บ่ต้องปวดรอบปวดหยังละมันสิฟาดลงไปเอง
เดี๋ยว เจ้าอันเจ้าซิดเป็นบ่นั่นเบ็ดอันนั้น
ได้เฮ็ดเป็นอยู่
ลองเบิ่ง
ที่บ่เปลี่ยนบ่
แต่เดี๋ยวบักเจมมันสิฟาด
มันเป็นผู้ ท่านนี่บ่มีไผสามารถ
เบิ่งเสียให้เบิ่ง
เรียกกับเรา
เอาพญาชาติลบเขา
หมดขั้น
ว่ามัน
นั่น
ปลาเด่น
บ่ ได้อยู่บ่เป็นหยัง
ฟาดแง่ทิ่มก่อน
รอเบิงพี่น้องไปที่นี่ รอเบิงรถพญาชายไปที่นี่ ทันพวกข่อยได้ป่านะ เจ้าต้องเลี้ยงเราพวกข่อยลังหนึ่ง
โอ้
เจ้าจำคำเว้าไว้นะ
ยคำมัน ไอ้ เหยื่อเก่าเด่น
คลิปนี้เป็นพยานนะ FC ทุกคนเป็นพยานนะ
ไอ้อัดมันเหยื่อเก่าเด่น
ฮะ
มันเหยื่อเก่า
เก่าก็กิน
มันไม่กิน
รอเบิงรอเบิงถ้าเบิงรถ ถ้าเบิงรถเจ้า
อันนี้เดี๋ยวผมอีกอันนี้ให้
นี่เจ้า
ต้องเอาคันนั้นนะครับผม
นี่
หาบอยไปที่นี่
เออ
ผมจะกินบ่
อันนี้โอเคอยู่ รอเหยื่อใหม่
จะเกี่ยวตาไปใช่เด้อ จำ
รอเหยื่อใหม่
มา
ปานมันจะได้
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว
เขากินมาในเกียร์น่ะ
ปั๊บ ดิ้นบักใหญ่เลยเป็นตาโตใหญ่เด้อเมื่อกี้เนี่ย
มา
ใจเย็นใจเย็นอุ้ยตัวบักใหญ่เลยอ่ะ
ว่าใจเย็นไว้หลุด มาเนี่ยมา
มันใหญ่ปานใดวะ
ปลาไหม
มันใหญ่อยู่ ลุงชายบัดเนี่ย
มากินขี้มันบาดเนี่ย
เธอมากินขี่ปลาเลยบัดเนี่ย
อุ้ยตัวใหญ่อยู่ดิ
บ่ต้องปลดบ่ต้องปลดเดี๋ยวมันตีจะนี่
อย่าจับอย่าจับอย่าจับ อย่าจับอย่าจับ
มันตีอันนี้มือเจ้าให้เขาเฮ็ดเอา เจ้า เอานั่นมาถุง
โอ้ตัวใหญ่บ่
ลุงชายเอาถุงอยู่ข้างหลังมันน่ะ ถุงผันถุงใส่น่ะ
เป็นไหนบาดเนี่ยเอาเจ้าได้กินขี้มัน
เจ้าเตรียมถ้ากินขี่ปลารถไปนี่ เจ้าต้องเลี้ยงเรา
เดี๋ยว เอาสิแพ้ตอนนี้เลยแล้วกินขี้ตอนนี้นอน
เจ้าต้องเลี้ยงเราพวกข่อยลังหนึ่งเนี่ยที่เดิมพันกันไว้อะ
เออ
บาดมันนั่นลากลงไปเลยเนาะ
เฮ้ย
กำลังนั่งเล่นโทรศัพท์ ใส่เอาโชว์ อันถือโชว์ดีๆ
นี่มานี่
เอาพากันยืนก็ดูยืนกันทั้งหมดเลย
เราต้องกินเราสิเสียเหล่าพร้อมเราต้องกินขี้ปลาพร้อม
นี่พี่น้องตัวแรกแหกหมานเฮ้ย ครับ
ลุงชายได้กินขี้มาแล้ววันนี้
กินขี้แท้ละเจ้า
ชั่วปาดเว้ยชั่วปาดเว้ย
เอาใส่
เอาใส่ถุงเอาต่ออีกเฮ้า
ออกแล้ว มันออกเลยป่ะนี่
บ่จากนั้นเลย
เกมมันออกเลยนี่
เมาออกที่เขาเนี่ย
ออกแล้ว
เอาออก
ขีบแม่ดึง
ได้แล้วเอาลงอีกรอบนึง
เปลี่ยนกันให้พี่อาตีเบิ้งมานี่
ซีดดีๆเด้ออย่ากอดตาเขาเด้อ
ระวังอันนี้
แตกแล้ว
นี่คือแตกครับเนี่ย
ก็เปียกผู้เดียวน่ะมาใส่บุเนี่ย
บ่มีเหใช่ด้วยล่ะ
ได้บ่ได้บ่
จัก
ติดเบ็ดบ่น่ะ
ติดแล้วเนาะ
กระตุกกระตุกกระตุกฮะ
โอ้หลุด โอ้บ่หลุดบ่หลุดติดอยู่ติดอยู่ มาว่าเดี๋ยวน้องชายมาเบิ่ง
โอ้นั่นนั่นนั่นเห็นบ่น่ะมาแล้วนั่นมาแล้วนั่น มาแล้วมาแล้วตัวใหญ่อยู่ด้วย
เอาติดเบ็ดผู้ใด
เอาติดเบ็ดติดเบ็ดไผ่
ไอ้ปีอาดโอ้เอาของ
โอ้ตัวใหญ่อยู่
เฮ้ย
ติดเบ็ดผู้ใดมา
ติดเกม
ของผมอีก
เอา
อุ้ยตัวใหญ่อยู่
แต่ว่าไอ้ ขั้นของเราได้อย่าเพิ่งเดี๋ยว
นี่พี่น้อง ฮะ
ลุงชายอย่ามาใกล้เว้ยนะ
อย่าเพิ่ง
อยู่เมื่อกี้คือว่านั่นมันเบ็ดที่หักเบ็ดที่หัก
เมื่อกี้คือว่าบ่ได้
เบ็ดสิฮัก
นี่ครับผมผลงานครับผล
ผลงานไผ
งานชายล้วนๆ
โอ
เฮ้
้
ยขีจู
ยกะของนางซื่อๆ
ฟันขึ้นมาเลยนี่
เอาลงเบ็ดเขาสิฮัก
เอาลงไม่แตก
เอาแนวมา
มันหักก็เป็นดอก
เอาแนวมาใส่
เดี๋ยวเนี้ยมาใส่ป่ะเนี่ย
ไฟเบอร์
เอาแนวมาใส่
อู้ลุดไปเนี้ยมาใส่
บอยคิปเปอร์อยู่ในหันน่ะแล้วก็จิ้มคลิปอยู่ในหันเอามาทั้งสองอันเลย
ค อยเป็นคนที่กระปอมหาวเป็นคนนั่น
อุ้ยโตยังไงนี่
เป็นคนเอาคืนลุงชายเป็นคนนั่นสร้างภาพ <laughs>
วันนี้ใช่เองมันตีมันมา
นั่งจมอยู่ประสันบัทุท้ายว่าของกับของเฉย ได้อีกแล้วพี่น้องตัวที่สอง
เอ
ตัวเช่ากัน้เลย
ยแปะพระ
เออ
ลาดพริกเดี๋ยว
ลาดพริกทอดลาดพริกพี่น้องเอ
แท็กซี่ตัวเนี่ยพอ้ดีเลยเนี่ย
ย แซ่บแซ่บ
แท็กซี่ตัวเนี่ยพอดีเลยเนี่ย
เจ้าบ่ต้องแตะดอก
เออได้
เอา
คนยังสั่งภาพคักมึงเนี่ย
เฮ็ดเอา ผมไปใส่เงี้ยกันไหมหัน
เอาเงี้ยใส่น้ำบ่
เขาหลักเบ็ดขึ้นมา อุ้ย
เอาเงี้ยใส่น้ำ
ของไส้ของไส้มันว่า
ฮะ
ฮะ
หุ่นนี้
เอ้ยเอาเอ้ยเฮ็ดอะไรใส่
ได้สองตัวแล้วพี่น้อง
เอ้ย
สร้างภาพคนยังสร้างภาพคัก
มันนี่ใส่เองใส่เองมันว่าเอ้ยเงินไหล
พันนั้น พยายามนั่นน่ะจมอยู่สันป้าเมื่อบ่ได้ดอกบ่ได้ดอกบ่มีทางได้ดอก
เอ้ย เออ
ทันได้เนี่ยใช่ยังก่อใช่บ่ขี่สามมือบ่
เออใช่เองใช่เองวะเนี่ย
บ่พอได้แล้วเป็นยังไง พอเขาเอาขึ้นมาใช่เองใช่เองมันว่าสร้างภาพ <laughs> คนอย่างคือเป็นสันใส่ข่อยเบิ่งกันข่อยเบิ่งหนังหนาคนสร้างภาพ <laughs> แถวบ่มีจังซี่บ่คนสร้างภาพ
คุ้มเลยเนาะ
เอาเพราะเห็นเขาได้ปลาอยากล่องตกน้ำเขาเบิ่งไปที่นี่เอาโยน
เดี๋ยวให้เพื่อน
คือบ่เนาะ
กดไปกดไป
เจ้าคือบ่กดเบ็ด
กดหยัง
โอ้
กดหยัง
ย
เฮ็ดก็บ่เป็นเนี่ย
เนี่ยกดปุ๊บเนี่ย
เขากดไว้กดไว้แล้วก็กดอันสายนี่นำ
กดหยังยังไงอยู่
ยามนั้นก็โยนไปก็ปล่อยสาย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บ่ ลอกแบบนี้ใช้บ่เก่งปานใดวะเอา
จะบอกเก่งยังหลอกดอก
แต่ลอกอีกอันนึงใช้เก่งอยู่
เก่งเก่งตลอดการบ้านคนล่ะ
มา
เพื่อน <laughs> พวกเขาโยนแล้วจังจับเบ็ดเขาโอ้ยคนยังสร้างภาพครับ <laughs> เก่งอีหลีเจ้านี่สร้างภาพเนี่ย <laughs> รอเบิ่งอีกพี่น้องเขาได้สองตัวแล้วไม่จะตัวใหญ่ๆลองเบิ่งอีกว่าเขาจะได้อีกบ่
วางมาขั้นวางขั้นเวียดไว้
ได้อีกแล้วพี่น้องปัด ดึงบักแห้งเลยนะเมื่อกี้นี่
เฮ้ยมันเป็นงูอ่ะ
บ้างูจังไหนปลาดิน
ดึงบักแห้งเลยเมื่อกี้นี่
อุ้ยไป
โอ้
เฮ้ยตัวใหญ่
ไปหยัง
แม่งอีสองอีดีวะ
เอาลุงชายออก มันเข่าคางเดี๋ยวมันหลุด
ว่าไปเอาคิปเปอร์คิปเปอร์คิปเปอร์
เดี๋ยวมันหลุด
เอาจบเป็นเรื่องตัว
โอ้ยคิปเปอร์คิปเปอร์
เอา
ตายบ่เอา
ฮะ บ่เอาบ่เอาไป
ตัวตายบ่เอาเอาตัวเป็น
คิปเปอร์ เอาต้มเดียวต้มแซ่บอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวมันหลุดเด้น่ะ
ไปชก คีบใต้ข้างคีบใต้ข้างคีบใต้ข้าง
เร็ว เร็วบ่อยมันสิหลุด
โอ้ยมันสิรุดเนี่ยจับตัวมันขึ้นมาเนี่ย
มันก่อท้องมันหลุดเด้น่ะ
เอาขึ้นโคกมาก่อนเนี่ย
อุ้ยลุดตั้ม
งาน หลุดแล้วว่าแล้วว่า
นั่นนะ บอกแล้วบ่เอาขึ้นโคกมาก่อนโอ้
มันเกาะท้องมันจะกระลุดแล้ว
ย
โอ้เสียดายบอกหักเลยอ๋อ
ตัวบักไงเลย
บ่เอาขึ้นโคกมาก่อนเลย
ตัวบักไงเลยเมื่อกี้ ปลาอีสบบ่เขาเอิ้น
ไปชมเลยนะ
กลับบ้านแล้วแหม
บ่เอาขึ้นโคกมาก่อนเว้ยไปคุ้มเอาในน้ำบ้าบ่มันแห้งหลายคือใจ
บอกคิปเปอร์ให้คิปเปอร์มือคิปเปอร์ว่าให้ไปหนีบเอาใต้ข้างมัน นี่พวกนี้บ่ถึง
บ่ได้กินจ้อยปลาอีสบ
โอ้เสียดายฮะ
ตัวบักใหญ่หนึงใครอึ้งลืงอยู่
นี่เอาตัวไม้นี่
เจ้าอีกว่ะ
บ่แล้วจักแล้ว
เพราะอะไรบ่ได้แล้วล่ะมันหนีแล้ว
พอแล้วมันลึงเบ็ดแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตกปลามื้อนี้
โอ้ฟิชชิ่งปาร์คครับ
ได้แล้วได้ปะ
จริงๆปลาได้ปลาอีกตัว
ผม โอ้ได้สองตัวคุ้มค่ามหาศาลแล้วนี่
<laughs> อีกตัวนึงล่ะ
อีกตัวนึงหลุดไปแล้ว
อีกตัวหนึงหลุดเสียดายปลาอีสบมันบ่
บ่ได้ ตัวบักใหญ่เลยใหญ่กว่า
จัก
ตัวใหญ่
นี้อีก
เงี้ยก้อนแล้วเนาะไข่เต็มท้องอ่ะ
ขี่มันเหรอ
โอ้ยเสียดาย
ว่าเขาเจ้าว่าบ่แม่นไข่ขี่มัน
ขี้ป่ะ
มันกินหัวอาหารแล้วเหรอขี่มัน
แกลุงใช่กินขี้ปลาพอดีเลย
เมียนแล้วบอกว่า
เมนูจะเฮ็ดหยังแน่ก็
แล้วว่าเราตกได้เราจะกินขี่ปลานี่
สองตัวนี่
เฮ็ดไอ้
อันนี้ถ้าคิดว่าจะต้มปนนั่นนี่
<laughs>
ปนเอาน่ะมันจะ
นะพุ่นน่ะเขาเจ้าได้บักหลายหนึงพุ่น
ได้บักหลายหนึ่งกันเอา บ่มันจิ๋วก็สร้างผิดไปจี เขาเอากระสร้างเข้าไปหรือเปล่า
เมนูเฮาก็คิดว่ามื้ออันตัวหนึงจะไปทอดราดพริก
แมน
ตัวหนึงหนึ่งมะนาว
แมน
เออ
นะครับนี่นะครับยังไงก็ฝาก แล่ฝากใช้ให้นั่นแน่
เอ้ยดูท่อนนิ้วนะขันซ้ายลงมือเฮ็ดเองนะ
เออ
ดูดนิ้วแท้แน่นอน
เรียกว่า
เอาฝากกดไลค์กดแชร์แหน่
ฝากก็แรกก็ใช่
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
คันแซ่บซ้ายจะส่งเมนูทางไปรษณีย์อิหยังก็ไอ้เคอรี่บ่
เออเคย
เออเคอรี่เนาะมันทั่วประเทศเดี๋ยวแล้วเนาะ
เออ เออ
เออเดี๋ยวนั้นเอาเคอรี่ส่ง
เออ
ไปให้กิน
เออ
อืมเออ
โอเค
โอเค
ส่งจูบจูบจูบ
สำหรับมื้อนี้ครับบ๊ายบาย
ครับผม
เฮ็ดจูบ
เออ
บ๊ายบายครับ